เจ เค โน นำเสนอให้ชมกับบ้านพร้อมที่ดินนะคะ แปลงนี้นะคะ เป็นบ้านสองชั้นนะคะ ยกสูงค่ะ ลักษณะตามรูปนะคะ บ้านสวยงามค่ะ บรรยากาศดีเงียบสงบ และอยู่ใกล้กับตลาดด้วยนะคะ เดินทางสะดวกสบายค่ะ มีพื้นที่กว้างขวางนะคะ ให้จัดสรรกันได้อย่างลงตัวเลยค่ะทุกท่าน เนื้อที่ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางวานะคะ ส่วนตัวบ้าน สามห้องนอน สามห้องน้ำค่ะ อยู่บ้านหลุก ประตูป่าลำพูน จังหวัดลำพูนนะคะ อยู่ใกล้เมืองใกล้ห้างต่างๆ สิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครันค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ราคา สองล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาท ราคาประเมินสามารถกู้ได้เงินเหลือหลายแสนเลยทีเดียว โปรโมชั่นจองเดือนนี้นะคะ แถมแอร์และชุดผ้าม่านกัน ยู วี มูลค่า สองหมื่น บาทค่ะ สนใจโทรคุยสอบถามหรือนัดเข้าชมพื้นที่นะคะ ติดต่อได้ตามเบอร์โทรใต้คลิป โทรคุยเจรจาโดยตรงได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน พบกับ เจ เค โน ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ